ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการ ผมได้ขอปรับลดงบประมาณในมาตรา สิบเจ็ด ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานในกำกับลงร้อยละสิบนะครับ เหตุผลครับท่านประธานครับในการปรับลดงบประมาณลงเนี่ยเนื่องจากว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีหน้าที่นะครับในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและขณะเดียวกันเนี่ย ก็ได้มีกรมหนึ่งนะครับอยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือกรมทรัพยากรน้ำ ซึ่งมีหน้าที่ในการ ดูแลนะครับน้ำสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกเขตชลประทาน ต้องเรียนท่านประธานครับว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่นอกเขตชลประทานเนี่ยมีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในทางภาคอีสานครับท่านประธาน คราวนี้เนี่ยกรมทรัพยากร น้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งมีงบประมาณก็อยู่อย่างจำกัดแล้ว นะครับแต่ว่าการตั้งงบประมาณเนี่ย กระจุกนะครับไม่กระจายเนี่ย และผมเองนะครับในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเนี่ย ก็ได้ อภิปรายเรื่องนี้ในกรรมาธิการแล้วก็ขอให้มีการปรับลดงบประมาณ ลงนะครับของกรมทรัพยากรน้ำเพื่อให้กระจายไปในพื้นที่ต่างๆที่ยังไม่ได้งบประมาณแต่ปรากฏว่า ไม่ประสบความสำเร็จครับ ท่านประธานครับผมยกตัวอย่างครับ โครงการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำเนี่ยในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้าน เป็นค่าก่อสร้างแหล่งน้ำนะครับไป เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้าน กระจุกยังไงครับท่านประธานครับ ไป ก่อสร้างนะครับระบบส่งน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เจ็ดสิบหก ล้าน ไปก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ ลำน้ำแม่ยาว อำเภอตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง แปดสิบ ล้าน ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า คืองบเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับไปกระจุก ในบางพื้นที่และขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่ง ค่าใช้จ่ายนะครับก็สูงมากค่าก่อสร้างก็สูงมาก ผมไปที่ทางภาคอีสานครับท่านประธานครับ ที่บอกว่างบกระจุกไม่กระจายเนี่ย งบนะครับท่านประธานฮะ โครงการเนี่ยไปลงอยู่ในพื้นที่จังหวัดยโสธรเนี่ย นะครับ ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถึงเจ็ดโครงการจังหวัดเดียวนะครับท่านประธานครับ หนึ่งครับ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพร้อมระบบกระจายน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ อำเภอคำคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร สามสิบหกจุดสี่สี่ ล้าน อนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำกุดกว้าง ตำบลสงเปือยอำเภอคันเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรยี่สิบห้าล้าน อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมือง ยโสธรจังหวัดยโสธรอีกยี่สิบห้าล้าน อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับ โคกป่าจิกอยู่ที่ตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรสามสิบหกล้าน อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับ น้ำจั่นอยู่ที่ตำบลคู่ทุ่งอำเภอเมืองยโสธร อีกยี่สิบห้าล้าน อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำกุดอ้อ ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรอีกสามสิบล้าน อนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับอีล้าง กับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรยี่สิบห้าล้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับท่านประธานครับ เจ็ดโครงการสองร้อยสี่ล้าน แต่ไม่มีการปรับลดงบประมาณลงแต่ขณะเดียวกันท่านประธานครับ พื้นที่ในทางภาคอีสานที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปว่า มีพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเป็นจำนวนมากนะครับผมยกตัวอย่างจังหวัดใหญ่ๆนะครับ เอาตามถนนมิตรภาพเลยครับตั้งแต่สระบุรีไปเนี่ยเข้าสู่อีสานจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรจังหวัดหนองคาย นะครับสุด ถนนมิตรภาพ สี่จังหวัดใหญ่ๆครับท่านประธานครับไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณแม้แต่บาทเดียวนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าการตั้งงบประมาณเนี่ย มีการกระจุกตัวไม่มีการกระจายตัวอย่างเป็นธรรมประชาชนเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้ครับจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสกลนครสุรินทร์เนี่ยก็ศูนย์บาทอีกไม่ได้อีกครับ นี่ครับแสดงให้เห็นถึง การกระจายงบประมาณที่ไม่เป็นธรรมดังนั้นเนี่ยผมจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำลงร้อยละสิบ นอกจากนี้ครับภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยท่านประธานครับ ยังมีเอาไปซื้อเครื่องสูบน้ำนะครับสี่สิบสองนิ้วราคาเครื่องละสองล้านห้า นะครับซื้อครุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยซึ่งไปซ้ำซ้อนกับกรมชลประทานนะครับดังนั้นเนี่ย งบเหล่านี้นะครับควรที่จะมีการปรับลดงบประมาณลงนะครับเพื่อไม่ให้ไปซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่น สุดท้ายครับท่านประธานครับมีอีกกรมหนึ่งนะครับก็คือกรมควบคุมมลพิษ งบประมาณสี่ร้อยแปดสิบห้าล้านบาท กรมก็มี กรมควบคุมมลพิษนะครับบอกว่าน้ำต้องสะอาดอากาศต้องบริสุทธิ์หยุดปัญหามลพิษ แต่ปรากฏว่ากรมควบคุมมลพิษครับงบประมาณที่ได้ไปเนี่ยท่านประธานครับกลับเอาไป ตั้งนะครับสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ นะครับ แห่งละ หกจุดแปด ล้านบาทปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยไปตั้งถึงเก้าแห่งครับในเก้าจังหวัด จังหวัดชัยภูมิจังหวัดสุรินทร์บึงกาฬศรีสะเกษ อำนาจเจริญยโสธรนครนายกสิงห์บุรีและกาฬสินธุ์ครับ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นการใช้จ่ายงบประมาณนะครับที่ผมว่ามันไม่คุ้มค่านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย มันไม่มันไม่บรรลุนะครับพันธกิจนะครับและวิสัยทัศน์ของกรมควบคุมมลพิษครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณ